สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องใน รถบัสเขาเขามาจอดแล้วครับ นี่ครับข้างในครับบางส่วนก็ยัง
อันนี้ก็อยากมาเล่นก็อุ่นมือดีจังเลยท่าน
อยู่ อยู่ในวัดอยู่ครับบ่ท่านออกมาครับ นี่ครับทีมเจ้าภาพครับ บัตรเท่าใดก็ร้อยยี่สิบครับ บัตรร้อยยี่สิบครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสอดแจงครับพี่น้อง รายได้ส่วนหนึ่งครับสมทบทุนสร้างอุโบสถครับพี่น้องเอ้ยสร้างศาลาการเปลี่ยน ครับแทนแทนศาลาเก่าครับศาลาเก่าไฟใหม่ครับก็เลย สมทบทุนสร้างครับ เมื่อนี้เฮา เอิดแลนก่อน แลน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 โยท่านนี่ก็ติดครับอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องเอ เออวัยรุ่นฟาร์มไก่แหม <laughs> วัยรุ่นฟาร์มไก่แหม <laughs> ตอนนี้กำลังพากันย่างไปซื้อกับเขาวครับพี่น้องออกจากโรงเรียนบ่ไกลครับ พร้อมหรือยังวันนี้ นอนเต็มอิ่มเลยครับพึ่งตื่นครับนี่ เออมื้อแรกนี่ซัดเต็มที่เลยครับถ้าเบื้องรถ ยิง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 แล้ว
เบิ่งหนัง
เอาเด้อ กำลังพากันย่างไปซื้อกับเขาวกับน้ำครับ
เอามาพักในโรงเรียนแล้ว
ตรงนี้ก็ ออก เข้ามองนี้มองนี้เขาบ่ได้ครับผมโยกสามเทื่อครับอยู่นี่ ต้องไปเขาอีกประตูหนึ่งครับประตูหนึ่งโยกประมาณสองสามเทื่อคือกันครับ เฮ้ยเราออกได้ตรงเนี้ย
ออกได้มันเข้ายาก
ใช่มันเข้ายากแต่ว่าออกได้ ออกได้ออกได้ แลนออกทีละ พอตะวีดปุ๊บคอยเปลี่ยนปุ๊บ นับเก้าก็รู้ครับว่าพ้นไหมเดี๋ยวกลับมาเขามานับเก้าครับเราจะหูว่าพ้นบ่ครับ
ขอบหัวสบาย
ฮะคอนเหมาะหัวเนาะ อย่าง
ก่อนหมอกมัน
<laughs>
ตื่นมันตกใจบางแห่ง
เอาร้านปิ้งไก่เข้าไปโรงเรียนติ
อย่าลืมไปเด้อลูก
เข้าไปโรงเรียน เอ๊ะเขาตำแซ่บบ่
เออ เอาร้านใด ร้านนี้ครบทุกอย่างเด้ แนวกิน
แล้วกินอยู่หัน
ไอซีเบียร์
เฮ้อ
ก็คือนี่
ไก่ย่างอยู่ไสวะ
นั่นเด้มันมีไก่ทอดด้วยเด้ตรงตรงตาเสื้อฟ้าจอดอ่ะ
แสดง แสดงว่าเราเข้าไปข้างในในวัดเลย
เข้าไปข้างในก็กลับมา
อุตส่าห์บอกว่า เออก็เพราะว่าบอกแล้วว่าหลังหกโมงถ้าขายบ่ได้เข้าวัดเด้อครับ <laughs> เราก็เลยเข้าวัดเลยอยาก
มันมีร้านตรงนั้นอยู่
นี่ครับ วัด วัดธรรม ธรรมวงศาครับ บ้านระเบียงตำบลระเบียง อำเภอโนนนารายณ์จังหวัด สุรินทร์ครับ นี่ครับศาลา ด้านในครับไฟใหม่ครับ เพิ่นก็เลยสร้างศาลาใหม่ครับเพื่อมาทดแทนศาลาหลังเก่าครับ เพิ่นก็เลย จัด เอา ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาครับ เพื่อมาเพื่อรางวัลส่วนหนึ่งครับรายได้ส่วนหนึ่งก็ มารวมกันสร้างศาลาครับก็ได้บุญไปนะพี่น้อง เริ่มมื้ออื่นครับพี่น้อง ตอนเช้านี่มีหนังไก่ด้วย มีรถกับข้าวเข้าไปในวัดไหม บ่เห็นบ่ แสดงว่าเรากลับแกกลับบ้าน เหลือแต่ไก่ทอดแสดงว่าร้านนั้นกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว เสียดาย
แกขายได้เยอะได้ดีนะวันนี้เออขายตั้งแต่เช้า
แกขายตั้งแต่เช้าไงแกก็เลยขี้เกียจลง
มาม่ากับไข่
มันมีอาหาร สดอยู่ร้านนั้นมันมีหยังขายวะมันมีหยังขายวะตรงร้านค้า
เนี่ยมุมนี้มีอาหารสดอยู่
เนี่ยมุมเนี่ย
มีหมูมีอะไรหลายอย่างอยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีหยังบ่ นี่แล้ว นี่ก็มีส้มตำด้วยนี่
อย่างเนาะค่ะ
นี่ก็มีส้มตำด้วยนี่ เต้ยส้มตำมีด้วยนี่
นี่อยู่ค่ะส้มตำ พ่อใหญ่แหลมหารางวัลอยู่เด้อพ่อใหญ่แหลมติดรางวัลคุณมือล่ะ
ปาดได้รางวัลที่หนึ่งบังไฟไผล่ะ สมเพิ่นอยากไปอยู่ดอก
โอ้ตอนตอนนั้นเขาอยู่หันเนาะเขาอยู่ในวัดเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแต่ว่าไปเลย
ไปใช่ครับ โรงเรียนเอ้ยไปแล้วครับมีผู้ดูแลอย่างดีครับผู้จัดการส่วนโต <laughs> ส่วนหนึ่งครับนี่ครับรถบัส รถบัสกับรถลำโพง ยังบ่ทันได้เข้าไปครับ ยังอยู่ด้านในวัดอยู่ครับ ทีมงานบางส่วนก็เข้าไปในโรงเรียนเรียบร้อยครับพี่น้องห้องน้ำสะดวกสบายครับที่พักอาศัย ก็เลย ย้ายเข้าไปครับ ร้านกับข้าวกับน้ำ
ได้ไหม
ร้านส้มตำ กินอะไรไม่รู้ลูกชิ้นบ่ ชากาแฟนี่
มีแกงเขียวหวาน
งั้นก็ไม่ต้องซื้อ
เออเยอะน่ะก็น่ะเดี๋ยวละสิบบาทนะคะตอนนี้
เอา เอาตรงไหม ชีพกับชีพลาดเลียด
เบิ่งเพิ่นซื้อหยัง สิย่างมาซื้อหยังเอา อืม ย่างไปโรงเรียนครับ ขอบคุณครับสำหรับเน็ตกาแฟ
เออเกิดใจครับ เหลอ
บ่มีไผตื่นนั่งกิ้งผู้เดียว
เอามาหอดได้ยังโมง
ฮะออกแต่สิบโมง
อ๋อ พอได้สี่โมง
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ๋อแต่ยัง เปล่าเดียวเลยทางดิ ไม่ได้เตือนมาสี่โมงแรงอ่ะ
ขนาดขึ้น ขนาดขึ้นไปกวนก็ยังบ่โดดบ่ตื่นเนาะย้ายรถก็ยังบ่ตื่นเนาะจน
ง่ายรถรู้ครับง่ายรถรู้
ให้ บ่
เนี่ยโอ้ จริงแล้ว
ต้องต้องให้เต้ยขึ้นไปกวนยังจังตื่น ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ